Touchy Story สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทักทาย วันนี้มาอยู่กันที่โปรตุเกสค่ะ ทางใต้ของโปรตุเกสพามาเดินตลาดนัดนะคะ
แอปเปิ้ล
มีผักผลไม้ผลไม้ราคาถูกมาก แล้วก็แบบว่า หูมีแต่แบบน่ากินอ่ะ ดูมันสิ ลูกเบ้อเร่อเลย นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบ ผลไม้มีแต่แบบลูกใหญ่ๆสดๆนะคะ ราคาถูกถูกถูกมากๆเลย ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ไปชมบรรยากาศตลาดนัดที่นี่กัน มีอะไรให้ดูให้กินและให้ชิมบ้างนะคะ ไปค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนบรอกโคลีเป็นคล้ายๆคะน้านะ เป็นของคนโปรตุเกส มีกระเจี๊ยบเบ้อเร่อเลย นี่ร้านขายต้นไม้ ทุกคนสังเกตเห็นนะ
โอ้โหดอกไม้สวยจังเลย้สีเหลืองอะ
โอ ดูสิเธอกล้วยเป็นเครือเลย มีพริกด้วย นี่มะนาว นี่ฝรั่ง มัน โอ้ นี่พริกตอนที่มาโปรตุเกสปีแรก เขาก็ให้ดูแบบเนี้ย
के
ขายผัก
यसो शरीर राम्रो हुन्छ नि।
ขายพริก
यो पिरो
สารพัดพริก
राम्रो हुन्छ, गुलियो पनि हुन्छ, पिरो पनि हुन्छ, दामी। तर यो त्यस्तो हाम्रो नेपाल जस्तो हुँदैन क्या, डल्ले खुर्सानीको चाहिँ यो भेराइटी हो कि।
ราคาถาดละ2 ยูโรนะ 2.50 ยูโร มะนาวลูกใหญ่มาก โลละ1.50เองนะ ถูกมากเลยนะ ดูพริกอะ ยังสนใจอยู่กับพริก กล้วยหอมนะจ๊ะ ร้านนี้มีมาเป็นเครือเลยจ้า ไม่ธรรมดา เบอร์รี่ กล่องละ 1.50 นะ ถูกนะ กล่องเล็ก กล่องไม่ใหญ่ น่าจะประมาณ 250 กรัม เยอะมาก ร้านนี้เจอเผือก มีมะเฟืองด้วยนะ มะละกอสุกโลละ3.50นะจ๊ะ อันนี้กล่องละ3 ยูโร โอ้มะนาวลูกใหญ่มาก ลูกเท่าลูกมะพร้าวเลย กิโลละ1น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งสด ส้มสด กิโลละ150กิโลละ1โลละ2ถูกนะ มีพวกตระกูลถั่ว อัลมอนด์นี่เอามาจากสวนนะ ส่วนมากนะเขาปลูกแล้วเขาก็มาขาย ทับทิมนะจ๊ะ2.50นี่ก็เจอพริกอีกแล้ว แตงกวา มะละกอสุก กิโลละ2.50เองนะ มะละกอสุกอะใหญ่มาก ร้านนี้ก็มีพริก เป็นพวกผักชีสะระแหน่ น่าจะประมาณ50 สตางค์นะ ราคาประมาณนี้ บรรยากาศตลาดก็ประมาณนี้นะคะ